โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไร you จะมีใจ เห็นเด็กรุ่นใหม่ชอบร้องกันจังเพลงนี้ก็น่ารักดี ห่วงยางน่ะมีรูแต่ห่วง you น่ะมีเอง อันนี้พอเริ่มมีการศึกษาขึ้นมาหน่อย ก็ปล่อยมุกลูกผสมมีภาษาปากีสแซมนิดๆพอให้รู้ว่ามีการศึกษาอยู่บ้าง โดนัทน่าจะเป็นขนมที่มีความพิเศษอยู่ในตัวไม่ใช่น้อย เพราะรูปทรงกลมมีรูตรงกลางสร้างความประหลาดใจว่ามีรูไว้ทำไม จะเป็นรูเยิบ love you ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะไม่ได้เป็นรูปหัวใจสีชมพู จากการศึกษาพบว่าขนมโดนัทคือขนมที่ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการกินของแต่ละคน ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก ก็ให้กินโดนัทตรงที่ขอบขอบรู แล้วก็เอารูทิ้งไป แต่ถ้าใครต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดหุ่น ก็ให้กินเฉพาะตรงกลางที่เป็นรู ห้ามกินขอบรูโดยเด็ดขาด แล้วจะพบว่าอีกไม่นานไม่ช้า เราก็จะมีรูปร่างดีไม่มีไขมันส่วนเกิน โดนัทช่างเป็นขนมมหัศจรรย์ที่เราๆท่านๆคาดไม่ถึง และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมโดนัทจึงมีรู รู้คำตอบแล้วนะครับ
Okay. Yeah.